ชีวิตกลางคืนเี่ยแชีวิตย่ำคืนของรัสเซียที่น้อง บ่ายดีเดอบอสโคนวิวรัสเซียอิเดนหนาววิวงามๆของเมืองที่เขาอาศัยอยู่นี้ให้เบิ้งรัสเซียเขาถือว่าเป็นประเทศที่หนาวอีลี่น้องเอ้ก็ได้ยินแต่แต่อยู่บ้านฮาวารัสเซียประเทศที่หนาวที่สุดในโลกได้มาเห็นกับตากระม่นแทูุ้ลามุดฮอดอันทรงการเดือนเมษา อยู่พีนหิมะก็จังค่อยซีซึ้ยหิมะก็เริ่มสีทะยอยซึ้ยแล้วก็ฮอดเดือนเก mm ้า hmm. เดือนแปดมาก็เริ่มหนาวละพอดเดือนแปดก็เริ่มหนาวอีกเพราะว่ากระดูหนาวนี่ถือว่ายาวนานที่สุดเลยอยู่ในประเทศรัสเซียรหรือว่าใหอยักหูอยากเห็นได้มาสัมผัสกม็มาเด้อมาเหตุเรืยอเหตุการณ์ก็ได้อยู่พี่นะ ูได้ืึกเจ้าาน่ายดีก็ได้ดีมีเงินมีคำพอได้เงินได้คำ บรรยากาศหนาวเลยฟ้าแจ้งจจงฟังอากาศหนาวชีวิตไก่บ้านเดินทางกับพ่อพัก ากาศบานเมืองโอ้เหมือนี้ทองฟ้าแจ่มใสดีขนาดเด้อมองไปโดนๆได้มีแดดท้นึงดนดนได้เห็นแดดอากาศแจ่มใสขนาด ขักเลยเอาเจอกันตอนหน้าอยู่กองสะพานกองสะพานคันยูประเทศไทยมันพระามเก้าได้นี่โอ้พระรามเก้างามแบบนี้แหละ มาเชนกุกมาทายหูบเชนกุกยุ่ใส่นี่นายุ่ใส่นี่นะนนะโคตรจัาบเลย chuẩn mùa hiệu hết này hết mua mùa mà hà mùa hết là đâu sao hít nát đó hít nát hít nát khô hít nát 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 Ờ, váy, đơn hàng cặp thôi nè, váy nào là đi Váy Nào Ừ อยู View, แ่แดงๆโอ้ยงามพี่น้องเลยคักนะจะาคายให้เบิง่งพี่น้องเลยคักๆนี่